ด่วนเข้าเต็มๆวันนี้กลุ่มฝนขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนเข้า วันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าภาคใต้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงฝน บริเวณพื้นที่ภาคใต้ อากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก และการแจ้งเตือนในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้ในวันนี้ และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลฝั่งอันดามัน โดยจะเคลื่อนจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย แนวโน้มฝนและสภาพอากาศ รวมถึงฝนที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยทางตอนบนเมื่อวานนี้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เมื่อวานนี้ 13 ธันวาคม 2567 บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก่อน รวมถึงในวันนี้ก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอีกวันหนึ่งนะครับ ในด้านของฝนฟ้าคะนองก็เกิดจากในด้านของลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรก พัดนำกลุ่มฝนเข้าปกคลุม ดังนั้นจึงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หลังจากนั้นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาว ก็จะเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ดันกลุ่มฝนลงสู่ฝั่งล่าง ดันในด้านของกลุ่มฝนเมฆฝนขนาดใหญ่ เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย เข้าสู่ภาคใต้ในวันนี้ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลฝั่งอันดามัน ซึ่งเมื่อวานนี้ในหลายพื้นที่ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ปริมาณฝนก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยฝนเล็กน้อยในเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้น บริเวณพื้นที่ภาคอีสานมีตกอยู่ประมาณ 14 จังหวัดนะครับ เริ่มตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อุดรธานี ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ มุกดาหาร เลย บุรีรัมย์ กาฬสินธุ์ และหนองบัวลำภู ก็มีฝนตกฟ้าคะนองโดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นฝนเล็กน้อย มีเมฆครึ้มฝนตกรินสลับกันไปนะครับ ทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ โดยเฉพาะพื้นที่บ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษ เมื่อวานนี้ก็มีเมฆครึ้มเข้ามาก็มีฝนตกสลับแซมกันนะครับ ตลอดทั้งวันเลย หลังจากนั้นในช่วงเย็นหลัง 18 นาฬิกา ก็มีลมกระโชกแรงเข้ามาตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ หลังจากนั้นช่วงเช้าของวันนี้อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้ว 2 องศา จากที่เมื่อวานนี้อยู่ที่ 21 องศา ล่าสุดเช้าของวันนี้อยู่ที่ 19 องศานะครับ พื้นที่อื่นอุณหภูมิลดลงกันบ้างไหมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเมื่อวานนี้มีฝนตกเข้ามา 6 จังหวัดนะครับ ตั้งแต่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด รวมถึงฉะเชิงเทราและสระแก้ว ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางเมื่อวานนี้ มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 19 จังหวัด รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑล บริเวณจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรี พิจิตร อุทัยธานี สิงห์บุรี นครสวรรค์ สุพรรณบุรี นครปฐม สุโขทัย ชัยนาท อ่างทอง กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และนนทบุรี นอกจากนั้นแล้วนะคะเมื่อวานนี้ยังมีฝนตกฟ้าคะนองภาคเหนือ 12 จังหวัด บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ เชียงราย พิษณุโลก ลำปาง น่าน ตาก เชียงใหม่ กำแพงเพชร แม่ฮ่องสอน แพร่ ลำพูน และพะเยา หลังจากที่ฝนเริ่มผ่านไปแล้วในวันนี้ในด้านของลมกระโชกแรง
โอ้ยลมแรงมากเลยครับ รุนแรงมากลม
ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
โอ้ยแทบสิปลิว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในวันนี้
อ่านหน้าต่างเลย
14 ธันวาคม 2567 โดยนะครับที่ด้านของลมกระโชกแรงโดยส่วนใหญ่แล้วในวันนี้ก็จะเริ่มที่บริเวณพื้นที่
ลมแรงมาก แทบจะปลิวแทบจะปลิว แบบนี้ละพี่น้องเบิดมื้อเลย
จังหวัดนครพนม มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ตาก รวมถึงราชบุรี ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่บึงกาฬ หนองคาย รวมถึงสกลนคร ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงอีกในวันพรุ่งนี้ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ นอกจากประเทศไทยทางตอนบนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หลังจากนั้นเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาแล้ว บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็มีด้านของกลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ และเตรียมที่จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ในด้านของกลุ่มเมฆฝนโดยปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนกลางเป็นส่วนใหญ่ บริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางตอนล่าง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ระนอง พังงา และกระบี่ ซึ่งจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง กลุ่มฝนเป็นกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลาง และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้น โดยชาวเรือขอให้เพิ่มความระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ซึ่งนะครับในด้านของฝนบริเวณภาคใต้ ก็เกิดจากในด้านของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง แผ่เสริมปกคลุม ซึ่งลมหนาวปกคลุมจะมีกำลังแรงขึ้น และมีลมฝ่ายตะวันออกในระดับกลาง พัดปกคลุมอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ในช่วงแรกจึงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ตั้งแต่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไปจะมีอากาศเย็นถึงหนาว และหนาวจัดบริเวณยอดดอยยอดภูนะครับ เตรียมวางแผนการท่องเที่ยวกันยาวๆนะครับ หลังจากนั้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย ลมหนาวแรงขึ้น จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านภาคใต้ทางตอนกลาง ซึ่งในขณะนี้ก็จ่อแล้วนะครับ เริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมภาคใต้ทางตอนกลางแล้ว ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ทางตอนล่างลงไปนะครับ และคลื่นลมต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ หลังจากนั้น 17 ธันวาคมถึง 28 ธันวาคม มวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงถึงแรงนะครับ ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน หลัง 21 ธันวาคมก็จะทำให้มีอากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณประเทศไทย น่าจะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นที่สุดในปีนี้นะครับ เตรียมรับมือสัมผัสอากาศหนาวเย็นกันยาวๆ จนถึงเทศกาลคริสต์มาส อาจจะมีลมแรงอากาศแห้ง ต้องระวังอัคคีภัย ส่วนภาคใต้ฝนจะลดลงและคลื่นลมมีกำลังแรง ส่วนสัญญาณของพายุยังไม่มีพายุเคลื่อนตัวเข้าภาคใต้หรือประเทศไทยทางตอนบนแต่อย่างใดในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก จึงออกมาประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ เป็นฉบับที่ 7 บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก คือบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นอกจากนั้นแล้วนะครับกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดในขณะนี้เป็นฉบับที่ 10 แจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน และด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย
ลองขาหลายนี่ให้เก็บหมดก่อน
ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่
ลองขานี่เป็น VB
ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสม
มึงแดงมึงอะมึงเฮ็ดได้บ่วะ
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ที่มี
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน สำหรับเรือเล็กอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ โดยแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก 14 ธันวาคม 2567 ภาคใต้ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ และตรัง ส่วน 15 ธันวาคม 2567 ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ตรัง และสตูล ส่วน 16 ธันวาคม 2567 ภาคใต้ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในช่วงวันที่ 14-16 ธันวาคม บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับจะมีลมกระโชกแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศา ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 3-6 องศา ขอให้ประชาชนประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรง พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 14-15 ธันวาคม 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา จะมีฝนร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศา และสูงสุด 29-31 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศา และสูงสุด 26-30 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 28-31 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา จะมีฝนเล็กน้อยส่วนมากบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 29-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศา และสูงสุด 29-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 26-30 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 27-31 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ